น้ำหิวน้ำเหลือเกิน น้ำหิวน้ำเหลือเกินอ้าวคุณจิ้นทำอะไรอยู่เหรอ
ที่เขียนผม
อ๋อกำลังเขียน SEF 0032ส่งคุณพร้อม
ว้าวแล้วขวดนี้ล่ะคืออะไร
ขวดสารเคมีเป็นขยะอันตราย สารเคมีเตตระคลอโรเอทิลีน
อืม
ใช้งานหมดแล้วเราจะส่งไปกำจัด
อ้าวงั้นดีเลยเราขอได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้จะไปทำไม
จะเอาไปใส่น้ำดื่
บ้าหรือเปล่าตายได้ไงเนะฮะ
ม อ้าวจริงเหรอ
เออเราจะเอาไปกำจัดแล้วเนี่ย
มันอันตรายใช่ไหมแล้วมันอันตรายยังไง
ก็ มันเป็นขยะอันตรายสารก่อมะเร็งด้วยข้างในเนี่ย
โอ้
แล้วคุณพร้อมเขาบอกมาว่ามันอันตราย
พร้อมคุณพร้อมคือใครอ่ะ
ก็เพื่อนเขาแหละเนี่ย
อ๋อเพื่อนผม
ไหน
เพื่อนคุณอู๋เนี่ย
เอง
โอ้
มีอะไรครับเห็นเสียงกันเสียงดังเลย
คือสงสัยว่าขวดนี้มันอันตรายแต่เราไม่รู้ว่ามันอันตรายอย่างไร
อ๋อ
เนี่ยเขาจะเอาขวดไปใส่น้ำดื่มเขาบอก
อันนี้ อ๋อไม่ได้ครับ
ใช่หิวน้ำ
ขอ
ไม่ได้
อ่ะหิวน้ำ
ไม่ได้นะครับก็คือเดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วกันนะครับ
อ่าโอเค
คือมันเป็นขวดที่ใช้ในการตรวจสอบคุณภาพน้ำนะครับเป็นสารเคมีชนิดหนึ่ง
อ๋อ
นะครับแล้วเมื่อมันใช้หมดแล้วเป็นกากของเสีย
อืม
นะครับทาง QC เนี้ยจะทำใบ SES 0032
ใบอะไรนะครับ
SES 0032 นะครับ
อ่าฮะครับ
และส่งมาที่หน่วยงาน Safety
อ๋อส่งไปที่ safety โอเค
นะครับ Safety ก็จะเอาlist สารเคมีต่างๆมาตรวจสอบ กับ
กับอะไรฮะ
เอกสารจากบริษัทรับกำจัด
SCI Eco
นะครับเพื่อที่จะกำหนดหมวดหมู่ชนิดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า
อืม
มันเข้าข่ายที่ว่าเป็นของเสียอันตรายก็จะต้องเรียก
ครับ
บริษัทรับกำจัด ให้เข้ามานำไปรับกำจัดที่บริษัทเขาแต่ก่อนที่เขาจะ
อือหือ
นำไปรับกำจัดได้เขาจะต้องมีการขออนุญาต การรับกำจัดจากกรมโรงงาน
อ่า ครับ อ๋อ
นะครับใบอนุญาตนี้ก็จะคือกอ1นะครับ
อ๋อหนึ่งอือหือ โอเคเข้าใจแล้วแต่สงสัยนิดนึงอ่ะถ้าเราไม่แจ้งล่ะจะเกิดอะไรขึ้น
โหติดคุกหัวโตเลยสิ
ติดคุกหัวโต
ไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
โอ้ก็ยังชั่ว
ก็ตามกฎหมายก็เห็นที่ผมจำได้นะครับก็กำหนดไว้ประมาณไม่เกิน200,000 บาท
ไม่เกิน200,000จิ๊บจิ๊บนะเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาแล้วมีแรงกว่านี้อีกไหมอะ
นะครับ ครับ โอ้โหคุณปิดโรงงานนะคุณรับได้เปล่า
ปิดโรงงานรับไม่ได้เป้ารับไม่ได้
ยังจะเอาไปใส่น้ำดื่มอยู่ไหมเนี่ยฮะ
ไม่ใส่แล้วอ่ะ
อ๋อนึกว่ายังจะจัดจะได้อยู่
โอเค
โอเคครับ